กินข่าวพี่น้องหอมแดงเดงกี้ยวปลาแด็กยนะังไงเกี้ยวปลาแดกปลาเท่าแดมบูพอกัะเนี้ยกินข่าวนั่งกันแกงปลาขี้เล็กน้งองหนูนะข่าวนิ่งเน,ยเนียวิ่งเนียวเกี้ยวปลาแดกแกงปลาขี้เล็กสุย้ยแซ่ยบไปดิข่อยแกงปลาขี้เล็กให้ลุข่อย ส้นขวางกินเขาน้ำทายคลิปจับว่าเธอละเลี้วเยอะมั้ยล่ะกินเขาไปจ่าสวัสดีค่ะเกี่ยวกระเด็นเนื้อทอดมุกสโตยแล้วบุกินมั้ มานั่งปึ้งปึ้งตุ๊ดอืมเธออยากแตบแหล่ก็ไปจับก็จับเอาจับเอาซากิน ยังเจี๊ยบหนูน้าเสียบอีกกระชายกินของลกูกกระใส่เนื้อมันมันไหมกระตำเนื้อใส่มัอนกัน กระเจาะกันเนี่ยเข็มตะโกนหอมเด่นจำประเดี๋ยปี๊ปปี้นี่ อยู่สต่ตอนปเดี๋ยวัดก,กินดูก,นก,บบกินเขาไปจ้าแ้่ว่าถือกินน้เนะหอมเดยอเมีปยปไรป chậu Xem, hàng lười con nhau qua cảm nhé có Còn No, the vinh tầm mượn bìa mượn chịt. Trí môn hát hít. Mìa chịu. Một mình bọt. Một tạp hạng. Trí môn nhạc nhạc nhạc. Hoặc cho dạy. Hoặc cho dạy. Hoặc cho dạy. Hoặc cho

ป้าปั๊กินเลยจะทำแล้น้ำนั่กับมาให้ป้าั๊กินข้าวเลยพอเาปักกินข้าวประสิบแต่่ะอะไล่มาสิ ลัวไฟแล้จกไอมาแกขกิเลกให้หน uh, ูเอาตั้ลูกแก้กิเลกแกนกิเลกโอ้ยโทษทีค่ะออาปปะ kasih ig man for di yo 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 lu Raw Grant kasih ig man for di yo มือเป็นอะไรเนี่ยเนี่ยอ๋อนูนนาลิดานนาลิดาแบรนี์อ๋อหนูวาดลูกนูนัลบาทับแล้วมันออกมาโอเคโอเคมันก็ออกมาเขากินมามาดูมามาโอเคค่ะคลิปแกงพะกี้เล็กนีอยู่ขวักแกงให้ลูกข่อย เดี๋ยวพอท่านนี่ลงแต่ว่าสิล้งกินกวนขึ้นนี่แหละเอาลูกอ่ะเอาแกงกิเกด้วยสิกินสองทุ่มพี่น้องช่ว e <for> งนี้นั่งเลิกดอกกิจหามงสิเมย์สองทุ่มสิกินเขาเก่งดีท่านประ่านสองทุ่มมันหัวแตงกวาหามงอุปบัติซีมงหาสิบหนึ่งกินแซ่บเถอะ กินมะเขือกินอะไรมะเขืออักระเถิดมาได้ขนาดนี้เฮยหน้าซึ้งที่ว่ากินมะเขือว่าป้ามน้าไม่เห็นว่าหนูกินมะเขือหนูนะเฮียน้าไปชี้กินมะเขือเอาให้ป้าป้าน้าดูสิว่ากินมะเขือ เนื้อทอดเจ้าปลาเด็กก็เป็นตูวคนนะี้เป็นใครที่มันเคยสั้งเขาเหนียวเหนียวคักเหนียวเนี่ย,เ,ยเอาเขาดีๆไม่ให้กินแน่ยแยนงก็จิกกินดอกเดินตัวนออีกสักตัว จะกินหมัก,กียงหมัด่วยหนึ่งเลยไหมปะปะข้าวเหนียวอีกไหมวินิฮามียสเครียบปรีดคลิปบิ๊กรลีดนูนาอ้าลูกอ่ะเอากินมะเขือก่อนตอนสองทุม่มไปกินนะกระสันเนาะ Dì kìm nguyên nướng bò bò kìa Khoai cái im Quan quan nả nè khoai kìm tam mọc cò Y cực bù Mưa nè khoai kìm y Pù ma xuống tâm cầm bắt kìm Dì to Chỉ là bây giờ kìm chắp kìm kẹp Vô bàn cả. สามคนก็แมเลียเมก่เหมืนอนยังอยู่กันยังมือเศร้ากัตื่นขึ้นมามันหมืดเด้ค่ะมันหมืดไปสรงหลุเกเจ็ดโมงยี่สิบนี่มันมืดเดยค่ะพี่น้องอันนี้สี่โมงเออไอหามงเลี้ยงเนี่มืดซ้ำสองทุ่มเนี่ยมืดแล้วซ้ำสองทุ่มเมืองไทยบ้านเขาสองทุ่มมันบอนี่และสี่โมงเลี้ยงไองเล้งสวีเดนหมืดซ้ำนั่นเลยค่ะ เจ็ดโมงแปดโมงนี่โอ้ยมืดคุ้มขี่ตาฟางไปส่งลูกไปดอกกิบเจ็ดโมงครึ่งไปเรียนหนังสือน้ำขึ้นรถเมล์เรียนหัวสักดิ์หัวขวมกับมากับหอดบ้านบ่ายโมงมันมันเรียนถึงแต่แปดโมงครึ่งจนหัวสิบเอ็ดโมงครึ่งในส่วนรถเมล์รถดเมล์เสร็จมาหอดบ้านประมาณบ่ายโมงครึ่งระหว่างที่ข่อยเขาเรียนเนี่ยข่อยสิบรีเฮ็ดคลิปข่อยสิบรีตอกคอมเมนต์อีงั้นบ๋ีเลย บายมงขึงสวีเดนก็มาหอดพี่ไอซาบายแมงขึ้นเนอง,อาางนปอเสร็จแล้วเกสิประมาณถุงนึงเมืองไทยเขาพวกเจ้าจังได้เห็นคอยได้ตอบบางทีตอบคอมเมนต์เมยได้คุยกันทางแชทเมยแต่บนันทึกคอยบ่มีเวลาก็ต้องกลับมาหอดบ้านมาเฮ็ดทำความสะอาดบ้านเตรียมแบบขงางให้ลูกก็คิดเฮ็ดโนนเฮ็ดนี่ให้พวกเจ้าเบิ่งไปน้ำดบบนี่แหละคอยยุ่งแบบนี้แหละข้าวเดียวคำข้าวเดียวมืดบ่ราะอะไดแี้แค่เๆๆอยีงอยงเลยกินมะเขยอมือดด้วยนึงอีอ่มเอง กินแกงเกนะคี่ยวนะนะคะมาแกงเคี่ยวให้หนูกินกินอร่อยกุดกุดเลยเข้าปะมูชอบใช่ไหมม,มาเกิบแกงเคี่ยวกไปแล้วค่ะสักท้ายรอบดึกค่ะทักท้ายรอ,อบสี่ห้าโมงเย็นสวีดเดนค่ะคงจะห้าทุ่มเมืองไทยแล้วมั้งคะเนี่ยห้าทุมม่มหเลยเพราะว่าเว,าวลามันยอดลงไปแล้วสิเป็นหกชัช่วโมงหกชั่วโมงตอนนี้เมืงมองไทยเกินหกชั่วโมง ไม่บายจุบ๊บจุ๊บไม่บายค่ะสวัสดีคะ่ะ